ไปเราไปกินข้าวไปแม่นายไปลูกไป นี่หกผ้านแล้วเหล่าข้าว บุญมาสักชามที่เธอ หมุนรอบทิศเลย จะกินอันไหนกันแน่ ไหนแฝดอะ แฝดไม่ใบเงินอยู่ไหนแล้ว ขโมยปลาเมื่อกี้ไปไหนแล้วใบเงินฮะ จับมันมากินไปโดนไปมันกินข้าวด้วย สีทองอร่อยไหม เอาแล้วกินกันดีๆทะเลาะกันทำไม สีทองเที่ยมมันไม่กินรวมกับใคร เอาแฝดกินข้าวลูกใบเงิน เอากินกินกินกันพี่เตี้ยมลงตรงไหนดีลูกเอาตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมอ่ะ มัวมันคั่วเมากี่นะ เอาไปไปกินไปมะขามไอ้ไข่หวานไปไปเดี๋ยวลูกไป
หลง เออ
บุญมาลงในถาดอีกแล้วนะ ลงมากินให้มันดีๆไม่ต้องลงไปอยู่ข้างใน กิน กินให้มันดีๆ กินหกพ่านมันเด็กวัด อืมไปถาดนู้นอีกอะ ทุกถาด <laughs> แฝดทักกุลำคาญ <laughs> โดยบุญมาคุยข้าวนะ มันลงในถาดอีกอะ บุญมา สอนไม่จำเดี๋ยวโดนเพี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนเพี้ย กินให้มันดีๆทำไมหลงทำไมหลงดูนู่นบุญมามันทำข้าวหกอีกแล้ว แม่กวาดกันตาเหลือกอีกเดี๋ยว กินให้มันดีๆแหละลูก แม่นายไม่ไปกินกับเขาว่าลูกไปไปด้วยไป ไปด้วยแม่นายไป ไป <laughs> ทำไมอะหลง ข้าวคลุกปลาเนี่ยยังไม่พอใจอีกเหรอจะเอาอะไร ฮะจะเอาอะไร พันผือเธอ
เดินดู
นี่มันไปทุกทุกย่านนี่ทุกจุดเลย เอ๊ เดี๋ยวมึงจะโดนสีทองตบให้อีกแหละบุญมาเออ ไม่มีนุพี่หมูพาไปเที่ยวไม่กลับที่ <laughs> ไปเที่ยวบ้าน บ้านนั้นแหละบ้านคนเชื่อนุชนะ ให้สีทอง
ไปเล่นแต่เช้าแล้ว
ไปเมื่อตอนพักพักเนี่ยแหละเขามาเอาไป หนุ่มทำข้าวหก ทุกถาดเลย ทำไมลูกสีทองอิ่มแล้วเนาะ สีทองกินไม่เยอะนะ มานี่มา มานอนกับแม่มาโอ้ย มาเดี๋ยวแม่พาเข้ากรงเดี๋ยว มันอ้อนนี่ อย่าแกล้งน้อง เห็นดูมันนี่กัน เอาที่ชุบอยากหยิบแม่แม่นะ เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวแฝดตกมึงแต่เดี๋ยว
ไหน
มัน <laughs> ไล่ทุกถาดเลย เอามา ไปคุกแยกให้มันไปเอาหลงไป ยายหนูทำไมลูก บุญมาเอ้ยลูก อ๋อไปกินอันนู้นก็ได้ไปกินอันนี้กินอันนี้ไปกินอันนี้ไป กินให้เสร็จแม่ได้กวาดได้เช็ดทีเดียวเลย มึงกินถาดไหนมันก็ลงในโคมถาดนั้นเลยนะโคมนั้นเลยนะไอ้บุญมานะ แฟดอิ่มแล้วหนอแฟดฮะ <laughs> พี่บุญมาเอ้ย